การรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้ว KP Learning Space Official Website กลับมาแล้วจ้า สวัสดี Kreative Friends สำหรับวันนี้ เค พี จะพาทุกคนไปดูเว็บไซต์โฉมใหม่ของเรา เมื่อเข้าเว็บไซต์มาแล้ว เพื่อนๆ จะได้เจอ section ใหม่ๆ อะไรบ้าง มาดูไปพร้อมๆ กันเลย เพื่อนๆ เปิดเบราว์เซอร์และพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค พี learning space ดอท คอม กด Enter จากนั้นจะเจอกับหน้าแรกของเว็บไซต์ ว้าว โฉมใหม่ใช้ไลสุดๆ ไปเลย เมื่อเลื่อนลงมาจะเจอกับประวัติคร่าวๆ คอร์สที่ เค พี เปิดสอน ผลงานนักเรียนที่การันตีคุณภาพ และที่อยู่ติดต่อช่องทางการติดตามโซเชียลมีเดียของ KP Learning Space คราวนี้เรามาดูตามเมนูด้านบนกันว่ามีอะไรบ้าง ในเมนู About เพื่อนๆ จะเจอกับความเป็นมาของ เค พี แบบคร่าวๆ หวังว่าเพื่อนๆ ที่มาใหม่จะรู้จักเรามากขึ้นผ่านเว็บนี้กันนะ มาต่อกันที่เมนู Courses หรือรวมคอร์สต่างๆ ที่เปิดสอนในปัจจุบันนี้กันเลย ในเมนูนี้เพื่อนๆ สามารถเช็ครายละเอียดคอร์สได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้สอน รายละเอียดคอร์ส เวลาเรียน ราคาคอร์ส รวมถึงจำนวนนักเรียนที่เปิดรับได้ในที่เดียว ส่วนวันที่เรียนในแต่ละรอบต้องติดตามที่เพจ หรือ ไลน์ Official ของเรานะจ๊ะ มาถึง guideline กันบ้าง สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ไม่แน่ใจ อ่านรายละเอียดคอร์สแล้วก็จริง แต่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มเรียนยังไงให้ตรงกับสายงาน หรือตรงกับความต้องการได้ guideline นี้จะมีแนะนำคอร์สที่ต้องเรียนตามลำดับขั้นตอนไป เพื่อให้เพื่อนๆ สามารถพัฒนา skill ได้เร็ว และมีประสิทธิภาพที่สุด และมาถึงเมนูบล็อกกันแล้ว สำหรับบล็อกเราจะมาแชร์ content ดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและวัฒนธรรมต่างๆ จะลงเป็นรายสัปดาห์ให้ทุกคนเข้ามาอ่านกันได้ หรือถ้ามีหัวข้อที่อยากแนะนำอยากให้ เค พี นำเรื่องอะไรมาบอกต่อ สามารถบอกได้เลยนะ และสุดท้าย Contact ใครที่อยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคอร์สเรียน content หรืออยากเดินทางมาที่โรงเรียนของเรา สามารถดูได้ทั้งหมดที่นี่ เป็นยังไงบ้าง เว็บไซต์โฉมใหม่ของ KP Learning Space หวังว่าเพื่อนๆ จะชอบนะ จนถึงตอนนี้เพื่อนๆ คงมีคำถามที่สงสัยอยู่ใช่หรือเปล่า เช่น คอร์สแบบ onsite จะเปิดเมื่อไหร่ บอกเลยว่าไม่นานเกินรอ รวมถึงการสมัครเรียนที่สามารถทำได้ผ่านทางเว็บไซต์ เพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้น สามารถรอติดตามที่โซเชียลมีเดียของเราได้เลย ทั้งเพจ Facebook TikTok Line Official Instagram YouTube และ Twitter หรือดูได้ที่ใต้ description นี้เลย KP Learning Space Explore the Artist in you.